พอ
เสียดายเนาะ กลัวนี่ปลูก กลัวมันนี่ปลูกขึ้นมาใหญ่ได้ขนาดนี้
เอ็มสองสามมาหยอดกำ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 เหรอ
เอา โยนลงมานี่ดิเออเดี๋ยวต้องลมถ่ายกัน ถอนหน่อยดิ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักของคนบางคน
ไปแต่งตัวเรียบร้อยเขา
ไปแตง โอ้กลม เดี๋ยวเดี๋ยวเอาดอกวันเอาดอกตูมๆเก็บมาเดี๋ยว
ฝิ่นนะครับฝิ่นครับ
รวบรวบก็ไหวถ่ายรูปเนี่ย รวบไปหอบนี่แง่งๆแบบ
ในตรงนี้ก็ได้
ได้ครับได้ครับ
ถอนไม้เลยมา ไม่แต่ผมถ่ายให้ โอ้โหแมน แมน
เขาไปไหนมึงหอมแล้วนะ
ปีละบุตร
โอ้ไอ้สัตว์เข้าใจก็เราสับเลย
ต้นมีดอกมันอย่างเงี้ยแล้วก็
วีรบุรุษลายพราง อ่ะกีกีทำฉากดู ก่อนจากอำลาฝิ่น
มึงถ่ายวิดีโอเตะ ยกแห้งกูไปเลย
โบกมือลาเนาะ
ไปหลับเลยมีหมวก
เอาถ่ายหลายๆคน
กี้เห็นยัง อ่ะทำฉากทำฉากทำฉาก
ถ่ายรูปกูด้วย
เอาทำฉากนี่
ถ่ายรูปกูด้วย
เออทำฉากเออ
ถ่ายไหม
วิดีโออยู่นี่
ดอกมันสีเป็นปัง
ว้าว
เดี๋ยวไหวเมื่อไหวถ่ายรูป
คำพูดร้อยล้านการกระทำบาทเดียวนะเธอ เกิดมามีกรรมตัวดำเสียกน่ารัก
ไม่มูเลยว่าเอาอีกคำหนึ่งสองเกียร์